เลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม คุณเอกถามมาว่าได้มา5 ticket นะครับผมต้องไปเคลมที่ร้าน Subway หรือเปล่าครับของ V Lunch VPAT นะครับผมฟรี IDO Sandwich นะ จริงๆแล้วตัว V Lunch VPAT นะครับผมอันนี้เราอยู่ในช่วงถามตอบนะครับผมปัญหากวนใจกับชีวิตที่ดู หงุดหงิดนะครับผมในการได้ คือเอาจริงแล้วสำหรับ V Lunch นะผมมองว่าถ้า chain BSC เข้ามานะครับผม V Lunch อาจจะตัวที่ เข้าในตัวของตัวเหรียญ ETH นะครับผมอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นนะครับสำหรับใครที่อยู่ในตัว chain Ethereum นะครับอาจจะหงุดหงิดหนักๆเลยแหละไม่ใช่หงุดหงิดธรรมดานะครับ เพราะว่าดูจากทรงที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ดูจากรูปแบบที่เกิดขึ้นนะไม่ค่อยจะน่าสงภาอาภพรสักเท่าไหร่นะครับผมในระยะเวลานี้นะครับ ในส่วนนี้ที่ผมได้รับมานะครับผม ฮะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวดิอะไรวะจบแล้ว ผมไม่ใช่ตัวนี้ตกใจหมด ไม่ใช่เจ้าไอ้ฉัน อันนี้ผมได้มานะครับ Go Dashboard นะฮะได้มานะครับผมมาตัวนี้นะ เสียหายตัวใจหมดเลย แล้วทำอะไรกับมันได้วะ เอายังไม่ถึงนะครับมันจะเข้าไปในอัตโนมัติ ไม่ค่อยมีความเชื่อถือจริงแหละครับ อันนี้ผมยืนยันพรีเมียมไปแล้วนะครับหลายรอบนะซึ่ง ไม่รู้มันมีปัญหาอะไรนะผมเลยไม่ได้นะฮะแต่ก็ไม่ค่อยว่าไม่เป็นไรค่อยว่ากันนะครับผม Sandwich Network นั้นเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับผมที่เอาไว้แข่งขันกับ PancakeSwap แค่นั้นนะครับง่ายๆเราจำแค่นี้พอนะฮะเพราะว่ารูปแบบของตัวมันยังไม่ออกมาเต็มร้อยนะครับผมแต่เราต้องดูต่อไปในอนาคตนะว่า Sandwich Network มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมแต่ มองว่า แข่งระยะยาวยากเหมือนกันนะ 1,225 โทเค็นนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับไอตัว Sandwich PancakeSwap เนี่ย ถ้ามันทำได้ในระดับนั้นนะก็ถือเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมแต่ถ้ามันทำไม่ได้ก็ปล่อยวางครับทำอะไรไม่ได้ปล่อยวาง แค่นั้นง่ายๆครับผมใช้คำพูดแบบไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะนี่มัชฉะเดี๋ยวนะเอามัชฉะออกก่อน เดี๋ยวตัดออกแป๊บนึงเยอะเกินละงงๆ ในส่วนของ V-Lunch น่าจะ เคลียร์กันนะผมไม่น่าจะคุณเอกลงไปเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ อาจารย์เป๊ปนะครับผม The Pep Thailand ไม่แน่ใจว่าใช่เป๊ปอาจารย์เป๊ปตัวจริงป่ะแต่ขอบคุณมากนะครับผมที่มาอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งที่ผมสามารถทำได้นะถึงช่องผมจะดูเก่าๆหน่อยก็เถอะนะครับผม คุณเจมส์นะครับผมถามว่าเคลมได้ไหมนะครับผมตัว Galaxy นะผมเคลมได้นะครับผมในส่วนของไอ้ตัวอักษรนะแต่ผมเคลมไอ้นี่ไม่ได้ว่ะผมเคลมเสือไม่ได้ผมไม่แน่ใจเกิดจากอะไรนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้จริงๆอันนี้ตอบแบบใจจริงคือไม่รู้ <laughs> คือถามเข้ามาแล้วบอกว่ามันเกิดจากอะไรเขาบอกว่ามันไม่มีปัญหานี่เขาแก้ไขแล้ว แล้วแก้ไขอะไรวะ ยังทำไม่ได้เลย คืออาจจะเกี่ยวกับค่าแก๊สนะผมซึ่งส่วนนี้ผมมองว่าเป็นไปได้ ปัญหาจะเกี่ยวกับค่าแก๊สนะฮะ แล้วเนี่ยผม เดี๋ยวผมเคลมให้ดูนะ เคลมให้ดูจัดๆเลยนะครับผมไม่มีลิงก์ไม่มี stand in นะฮะไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผม เดี๋ยวนะมันซ้ำกันไหมเนี่ยตัวอักษรไม่ซ้ำกัน5ตัวนะครับผมให้ดู5ตัวนะฟอส5ตัวนะครับ คือเขาต้องทำก่อนวันที่9นะเนี่ยนะผมทำให้ดูเลยนะเนี่ยนะ นี่นะครับผม skip นะครับ convert นะครับผมกดเซ็นชื่อกดเข้าไปนะครับผม เนี่ย fail campaign นะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นว่ะเอาจริงเพราะว่างงมากเลยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนี่ย คือพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะมันไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรที่เกิดขึ้นได้นะครับผมในปัจจุบันนะเพราะว่า ผม เนี่ย swap ไปเยอะแล้วเนี่ย swap ไปเยอะแล้วมันก็แบบไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับผมแล้วปัจจุบันนี้6วันที่แล้วผมก็ swap ไปนะก็ไม่ได้มีอะไรขึ้นมาให้ผมอ่ะ ก็ทำใจฮะไม่ได้ก็ไม่ได้ครับผมแต่ในตัว pool ของผมน่าจะได้ตรงส่วนที่มันเป็นตัวอักษรนะครับเพราะว่าตัวอักษรมันมี pool อยู่อันหนึ่งนะก็ลองไปวัดดูครับผมเพราะว่า คือบางครั้งเนี่ยโปรเจกต์บางโปรเจกต์มันไม่ได้แบบสนับสนุนเราเต็มที่ขนาดนั้นนะฮะแล้วก็แบบโปรเจกต์บางโปรเจกต์มันก็ไม่ได้แบบ เรียบร้อยอ่ะ work ขนาดนั้นอ่ะคุณต้องเข้าใจด้วยนะครับบางทีแบบคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยผมทำตามโปรเจกต์ที่เขาบอกแล้วทำไมผมไม่ได้จริงๆมันไม่ได้จริงนะบางทีอ่ะ เนี่ยอย่างไอตัวนี้ผมก็ทำหมดทุกอันนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เข้า New Year Exclusive หรือว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบเข้าบางตัวนะครับผมซึ่ง อาจจะมีปัญหานะครับตรงส่วนนั้น ก็ว่ากันไปผมไม่ค่อยนี่อยู่แล้ว ไม่ค่อยเครียดนะครับไม่ค่อยเครียด อัน now time อย่างเงี้ยซึ่งแบบ บางทีเราอาจจะต้องอัดค่าแก๊สเพิ่มนะครับผม เป็นมีเดียมอย่างเงี้ยลองดูนะฮะอันนี้ลองดูนะนี่ลองดูให้ดูนะ นี่ transaction success แล้วครับผม เรามาดู start force นะไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะผิดพลาดก็ได้ นะเรามาดูกันว่าจะลงได้ไหมถ้าเป็นอย่างนี้ อันนี้อัดแก๊สเยอะนะนี่ใช้อัดแก๊สเยอะนะครับเนี่ยไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเหมือนเดิมนะซึ่ง เมื่อมันไม่ได้เราทำอะไรได้อะเราทำอะไรไม่ได้อะ เนี่ย ผมเคลมมาผมทำอะไรไม่ได้อะผมก็งงว่าตกลงผมทำอะไรได้บ้างต่อไปวะผมก็ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งมันกดเคลมได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วครั้งก่อนก็เคลมไปแล้วนะมันก็เลยแบบไม่น่าขึ้นมาไม่น่ามีอะไรขึ้นมานะครับผม คือมันเอาไปแลกเปลี่ยนได้นะครับในวงศาคณาญาติในตัว Discord นะซึ่งผมส่วนนี้ผมไม่ได้เข้าไปไอ้นี่นะเพราะว่า เอาจริงแบบเราก็ทำอย่างหลายอย่างนะเราก็ทำอะไรไม่ทันนะครับผมส่วนตัวเสือผมเคลมไม่ได้นะครับถ้าใครเคลมไม่ได้ยังไงก็ไปติดต่อในตัว Discord เขานะครับผมซึ่ง ผมมองว่า เอาจริงเดี๋ยวดูเปิดดูให้หน่อยนะ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับไอตัวนี้ผมไม่ได้เปิดมันอาจจะไม่เห็น Discord นะครับผมเพราะว่าหน้าจอมันเป็น display ที่แตกต่างกันนะ ไม่มีอะไรตรงส่วนนั้นนะครับผมที่ผมดูแล้ว ก็ ถ้าไม่ทันจริงๆก็คือไม่ทันนะครับผมอย่าไปกังวลมากขนาดนั้นนะ โอเคครับ2เรื่องจบไปแล้วนะครับผม ก็อย่าไปกังวลครับถ้าเคลมไม่ได้จริงๆก็อย่าไปกังวลมันครับเอากิจกรรมหน้าค่อยว่ากันนะครับผม คุณเทโออาจจะรักนะครับถามว่าพี่คะถ้าจะเลิกเล่นบอมคริปโตต้องทำยังไงบ้างคะ ผมได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับผมซึ่งผมอาจจะรู้สึกว่าผมอาจจะตอบความคาซ่าไปหน่อยนะครับมันคือปิดไปซะครับไม่คืนทุนแล้วนะครับผมบอมคริปโตนั้นถ้าเราดูจากสถิตินะครับผมใช้คำว่าสถิตินะผมบางครั้งผมเชื่อว่าหลายคนแบบรู้สึกว่าเฮ้ย แกไม่เคยเล่นเลยนี่หว่าแกมาพูดได้ไงวะ คือ เราดู จากการเติบโตของมันได้นะครับผม เกมนะครับถ้า เดี๋ยวนะ ช้าจัง ไปช้าใช้ได้เนี่ยเอาไปเล่นไป ฮะเราเปิดบล็อกคริปโตให้ดูนะ ตอนนี้ราคาตัวโทเค็นนะครับผมอยู่ที่30กว่าบาทนะลดลงแบบเละเทะตุ้มเป๊ะนะครับ volume ลดลงนะครับทุกอย่างลดลงนะครับมีผู้ใช้งานอยู่ 30,000 กว่าคนนะครับผม ถามว่า 30,000 กว่าคนนี้มี หน้าคนหนึ่งหน้าจอประมาณสัก100หน้าจอนะครับผมก็มีไม่เยอะหรอกครับนะ สำหรับใครที่อยากเข้าไปเล่นจริงนะครับผม มัน ถูกอวยจนเกินจริงไปหน่อยนะสำหรับผมอย่างนั้นนะ แล้วก็ ถ้าจะเข้าไป สิงสถิตกับเขาจริงเนี่ยอยากจะให้มองถึง อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับผม คือ ส่วนหนึ่งที่เกม BSC จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็คือมันต้องรอตรงส่วนเวลาของตัว Second Life นะเกิดขึ้นนะครับผมแล้วตามด้วยตัวอื่นตามขึ้นมานะ เพราะบางครั้งเนี่ยเกมบางเกมมันไม่ได้ตอบสนองคุณในระยะเวลาอันสั้นนะครับผมแล้วก็ถ้าคนมันไม่เกินแสนนะ ไม่ต้องหวังครับผมว่าจะได้เงินทุนคืนนะครับผมยากครับผมเขาจะมีลูกเล่นมากมายมหาศาลให้คุณนะครับผมแล้วคุณก็จะแบบหงุดหงิดหัวร้อนนะครับผม ก็อย่างที่ผมตอบครับผมเลิกเล่นไปซะครับผมหรือไม่ก็หาคนมาสัก10,000 คนนะครับ ผมไม่ได้กลัวนะอันนี้ผมพูดจริงๆอันนี้อาจจะไม่รู้สึกไม่ดีนะครับผมคุณแชปพี่ถามว่ามีเกมไหนน่าลงทุนบ้างคะ อยากแนะนำเกม IDO นะครับผมซึ่งคุณสามารถที่จะไปลงทุนได้นะครับอย่าใช้คำว่าแนะนำครับใช้คำว่าบอกเล่าดีกว่านะครับผมคือ starter ต่างๆนะครับผมเช่น dot starter นะครับผมDAO Maker นะครับผมเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ DAO Maker dot starter Dot Starter นะครับผม Polkadot Starter นะ อันนี้ก็เข้าไปดูได้นะครับ ตอนนี้ราคาเหรียญก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ สามารถเข้าถึงได้พอสมควรนะครับผม แต่ราคาก็ไม่ถูกนะ อยากได้ตอนถูกๆจังเลย ซื้อไม่ทันเศร้าจัง นะฮะ ก็เป็นเสี่ยงดวงครับ อันนี้ค่อนข้างเสี่ยงดวงนะครับ อันหนึ่งก็คือจริงๆแล้วมันมีหลากหลายส่วนนะที่คุณสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ผมมองว่ามันมีเดี๋ยวผมเปิด Launchpad Category ให้นะครับผม มันมีหลายส่วนหลาก ลิ้นพันกันอย่างเงี้ยหลากส่วนเหมือนกันนะครับผม UFO Gaming ก็สามารถที่เข้าไปได้นะ อันนี้เป็นอันที่น่าสนใจมากนะครับ เก็บไว้เยอะอยู่นะฮะ แล้วก็คิดว่าถ้ากำไรก็ <laughs> ประมาณนี้เลยครับสำหรับผมนะ ซึ่งคุณสามารถเข้ามาดูได้นะครับในตัว Launchpad นะครับผมจะทิ้งไว้ให้นะ แต่แนะนำให้ดูตรงส่วนที่ volume นะครับ Market Cap Market Cap เยอะๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวนะ Market Cap น้อยไปบางที คือบางครั้งเนี่ยเราเข้ามาดูในส่วนของ Coin Market Cap มันก็อาจจะแบบ ดูไม่น่าโสภาพอสักเท่าไหร่นะครับผม ดูลำดับมันก็เปรียบเทียบยากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วลำดับมันก็ช่วยได้อยู่นะ ก็เอามาดูกันได้นะครับผมตรงส่วนลำดับนะ ปิดบอมคริปโตก่อนแป๊บนึง คือเราเป็นการลงทุนแบบซื้อมาขายไปก็ได้ครับผมก็คือซื้อ IDO มานะครับแล้วก็ขายตอนที่มันเปิดก็ได้ครับอย่างก็เป็นอีกวิธีทางหนึ่งนะครับผมหรือถ้าจะลงทุนจริงๆอยากจะให้รอช่วงยักษ์ใหญ่ของเกมมานะครับผมน่าจะช่วยได้อยู่เยอะอยู่ คุณสุรชัยถามว่าพี่ป้อมครับสอบถามเหรียญ LNR หน่อยครับก่อตั้งเมื่อไรปัจจุบันและอนาคตครับ Luna นะครับผม ลอง search หาแล้วนะครับผมตัว Luna ขออนุญาตนะครับอาจจะต้องใช้ตัว CoinGecko นะครับ จริงๆเราใช้ได้หลายตัวนะ เดี๋ยวนะขอดูก่อน ใช้ตัวไหนได้บ้างวะ Messari ก็ได้ สถิตินะครับผม LNR นะโอ้โหดูพูดพลาดมากไม่ได้มีเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ ล็อกอินหน่อยครับคุณครับ สถิติการเติบโตนะครับผมในส่วนนี้มันดูจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นดูไม่ได้เอาจริงดูไม่ได้ ไปดูส่วนที่เขาทำ whitelist เช็คกันหน่อยดีกว่า เทรดคริปโตรูปแบบการ connect การเคลื่อนย้ายเหรียญ ป้องกันวาฬอะไรที่ป้องกันวาฬเชื่อถือไม่ได้หรอกเชื่อ ไม่ค่อยเห็นที่ป้องกันวาฬนะครับผมที่แบบมันจะสามารถป้องกันได้ขนาดนั้น เดี๋ยวนะขออนุญาต เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้เลยคุณครับ ลูน่าลูน่าลูน่าลินน่าเดี๋ยวนะ CoinGecko มันไม่มีให้ดูเหรอ บางทีเหรียญบางเหรียญมันไม่มีให้ดูเอานี่ไงมาแล้วโอเค อยู่ที่อันดับ 780 นะฮะ มีการซื้อขาย 24 ชั่วโมง 1 ล้านนะครับ น้อยน้อยถือว่าน้อย แต่รูปแบบการโอ้เหรียญ total supply max supply นี่เยอะใช้ได้เลย เราไปดูในส่วนของ BSC Scan กันหน่อยนะครับผม ถามตอบตอนนี้ 28,000 ถือครองถือว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผม เฮ้อเดี๋ยวนะ ดู holder หน่อย มีอะไรแปลกๆไหม Dev ดูไม่มีอะไรแปลกๆขนาดนั้น อันนี้ผมอาจจะดูเร็วนิดนึงนะครับผม เพราะว่าคิดว่า ทุกคนน่าจะได้รับประสบการณ์กันมากขึ้นนะครับผม มีคนบอก total scam scam ด้วยเหรอ มีอะไร scam เมื่อเราเห็นตรงส่วนนี้แล้วเราก็ไปดูตรงส่วนที่ จริงๆใช้ได้หลายตัวนะฮะ อะไรที่เร็วหน่อยก็ใช้ตัวนั้นนะฮะ เราอย่าไปทำให้มันช้านะครับผม ถ้าคาดการณ์อนาคตนี่ผมมองว่า โอ้แต่ความเสี่ยงอยู่ในขั้นค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะเนี่ย buy free โอ้โห คือคุณต้องซื้อ 12% คุณขายได้ 11% กำไรแทบไม่มีเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไป burn ไป 8.48% Liquidity Analysis มีเก็บอยู่ 5,500 Pink Lock อยู่ที่ 95% อยู่ที่ November 2022 281 วัน ไอ้ยา ขอเข้าไปดูในส่วนในนี้หน่อย Pink Lock มันไม่มีให้เราดูเว้ยเฮ้ย เสี่ยงนะเนี่ยทำไปเล่นไปไม่มี Pink Sale เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามีโอกาสที่มันออกมาแล้วนะเนี่ย เพราะผมไม่เห็นนะ เดี๋ยวนะ ไปดู Pink Lock ก่อน โทเค็น เอ้ยเออ เฮ้เฮ้เฮ้ ถ้า Pink Lock ไม่มีในนี้แล้วเนี่ยเสร็จแล้วล่ะครับคุณ ดึงออกหมดแล้วล่ะตอนนี้ ใจเย็นนะ เราอย่าเพิ่งไปตัดสินใจเขาอย่างนั้นเราจะเพิ่งไปตัดสินใครที่ภายนอกครับ เราต้องดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อน มีไหม ไม่มี มีไหม ไม่มี ตอบได้คำเดียวครับผมว่าตอนนี้ Pink Sale Pink Lock นั้นไม่ได้มีนะครับผมในกระเป๋านะ แล้วมองถึงอนาคตอันใกล้ของเขาเนี่ย ไม่โอเคแล้วล่ะ แต่ดูใน PooCoin นะครับผมที่เกิดขึ้นนะ ทูจะแต่ liquidity pool ยังมีอยู่นะแสดงว่ายังไม่ได้แบบถอนตังทิ้งหนีนะครับผม33 ล้านกับมี liquidity pool อยู่ 2 ล้านนี่ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้แบบดูหนักหนาสาหัสขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็ดูไม่มีข่าวที่มีกง scam อะไรแปลกๆนะในส่วนของตัวนี้นะครับ แต่เราจะคิดอย่างนั้นไม่ได้อย่างเดียวครับเราต้องดูให้ลึกกว่าเดิมนะครับผม มีใครมากล่าวร้ายตัวนี้บ้างไหม อยู่ใน rank D โอ้โห โอ้โห อยู่ใน rank D ไว้เฮ้ย อยู่ใน rank โอเค Develop E Development ห่วยอ่ะ Community ดี การรับรู้ห่วย โอเค Volume ห่วย อ่ะ ดูเขาใส่แต่ละอันสิ Contract Pass โอเค Certic Audit Certic Audit ดูแล้ว มี Certic Audit ด้วยเว้ย เปิด Skynet ด้วย Static อันนี้ไม่ผ่านเว้ย เขายังไม่ได้ส่งตัวส่วน major หลัก 3 ตัวนะครับ ผมมองว่า ยังมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ Liquidity Pool 5 3 ล้าน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ดู 3 ล้านไม่ใช่เหรอ บวกลบประมาณนี้แหละนะ 4 ล้านกว่า 3 ล้านกว่า 43 holder คนถือครองเยอะอยู่ ไม่น่ามีปัญหา burn ไปแล้ว 80โอเค ในส่วนเวลานี้นะครับผมต่อให้มันเททั้งกระเป๋าของเขาเอง ผมคิดว่าน่าจะไม่เจ๊งนะฮะ ในระยะเวลาสั้นนะ แต่สิ่งที่ทำให้เรากังวลก็คือตัว Skynet นะครับผมตัว source code ของเขาเนี่ย มันดู ไม่ปลอดภัยอะ ถ้าไอ้นี่มันลดลงเป็นสีแดงเมื่อไหร่นะครับ ถอย ถอยหนีเลยนะ ใช้คำนี้น่าจะทำให้หลาย ๆ คนทราบนะครับผมในอนาคตอันใกล้ เดี๋ยวขอกลับไปตอบคำถามก่อน คุณสุรชัยนะผมก่อตั้งเมื่อไหร่ มองว่าคำว่าก่อตั้งเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ใช้คำว่าก่อตั้งเมื่อไหร่นี้มัน ดูนานเหมือนกันนะ แต่เท่าที่เห็นนะผมถ้าดูจากตัว Twitter ของเขานะครับผม เขาเข้ามาตั้งแต่ ตุลา 2021 นะฮะ ก่อตั้งน่าจะบวกลบไม่เกินนี้แหละครับผมไม่น่าเกินนี้เท่าไหร่นะฮะแต่คนที่ติดตามเขาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ค่อยมีคนติดตามเขาเยอะนะ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าแปลกใจอ่ะ น่าแปลกใจน่าแปลกใจ เป็น อะไรที่แบบ มันควรจะต้องมีอะไรที่มันน่าจะมีคนติดตามมากกว่านี้นะครับผมในอนาคตนะ ซึ่งเขาจะทำเป็นแบบ wallet hybrid นะครับผม แล้วก็ตัว DEX นะครับผม Decentralized Exchange นะครับผม ในเวลานี้เรายังไม่ได้เห็นภาพรวมที่แบบ เป็นเอกฉันท์นะว่า เฮ้ย สุดยอดเว้ยยังไม่มีอย่างนั้นนะครับผม เพราะว่าหลายๆคนแค่บอกว่า Amazing Coin People มีแต่แบบมีแบบคนอวยนะฮะ เยอะเยอะนะ ใช้คำว่าคนอวยเยอะมากนะครับผม แต่ เราดูสถิติไว้ก่อนนะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีอะไรที่แบบซับซ้อนกว่านั้นนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้ขอพูดตรงส่วนนี้นะ สรุปครับสรุปพูดมาเยื่นยาวเยื่นเยอะเยื่นยาวแล้ว มองว่าตัวนี้ ยังพอไปได้ใช้คำนี้นะครับผมแต่ ถ้าโปรเจกต์เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ ชนะตลาดได้นะครับ เราอาจจะไม่ได้เห็นโปรเจกต์นี้ในอนาคต ใช่ฮะอย่างที่ผมพูดเลยครับผม มันสามารถ join whitelist ได้นะครับผมในส่วนของตัวนี้นะ ซึ่งอีก 21 วันนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะได้ whitelist นะครับผมในการที่จะเข้าถึงนะฮะก็ เป็น NFT detail นะครับที่เกิดขึ้นนะคือใช้ตัว Binance นะครับ 0.6 0.6 นะครับผมสามารถ pre-sale ได้ 3 นะฮะ นี่ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณนะ ผมไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสหรืออะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ ดูจากตัว Luna Crystal Presale แล้วเนี่ย มันน่าจะมีอะไรที่เราได้ประโยชน์จากมันนะครับ คือเขาบอกว่ามันเป็น 3D animation NFT unlock special power holder plugin ถ้าเรามองว่าเป็นเหมือนเวตามาเดนก็น่าจะมองได้อยู่นะ ใช้คำนี้น่าจะได้อยู่นะครับผมแต่ ลองดูอ่ะ อันนี้ผมใช้คำว่าลองดูดีกว่า เพราะว่า ตัวผมยังรู้สึกว่าก้ำกึ่งนะครับผม มันยังไม่มีอะไรให้เราลองใช้อ่ะ แล้วเราจะบอกว่ามันสุดยอดเลยไม่ได้นะ สิ่งที่ไอ Luna Crystal ได้นะครับ คือ Unlock Special นะครับผม ส่วนลดนะฮะ แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์ที่จะรับกลับมานะครับผม แล้วก็ Ultra Cool นะครับ คือเอาง่ายๆคือคุณเข้าไปเนี่ย เพื่อที่จะไปซื้อ NFT ของเขาเนี่ย แล้วก็เขาก็จะให้ส่วนแบ่งคุณนะครับ แล้วเขาจะเอาส่วนของ NFT ของคุณมาพัฒนาต่อยอดในส่วนของเว็บไซต์ต่อไปนะครับผม สำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับผมก็ลองไปทำกิจกรรมนี้ได้นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ประมาณนั้น แต่คุณถ้าคุณได้ whitelist คุณต้องเสียตังค์ 0.6 BNB ในการซื้อนะครับผม ซึ่ง Pre-sale นั้นสามารถซื้อได้แค่ 3 นะ limit นะครับแต่มากสุดได้ 5 นะครับผมก็แล้วแต่คุณนะฮะ อันนี้แล้วแต่คุณล้วนๆเลยนะครับผม สรุปจบนะครับผมน่าจะได้ คุณสุรชัยน่าจะได้ส่วนนี้ไปบางส่วนแล้วนะครับผม ปัจจุบันนี้ยังเป็นการตั้งไข่ครับผมอนาคตนี้ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะสามารถทำได้ตามที่เขาพูดหรือเปล่านะครับผม อันนี้เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่า ต้องดูกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมบ๊อบสวัสดีครับถามตอบไปเจอกันครับผม